สวัสดีครับ เจอกันกับผมกิตติคนคำนวณนะครับ คลิปนี้มาพูดมาคุยเกริ่นนำนะครับเนาะ ถึงงวดวันที่ สิบหก ตุลาคมนะครับ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็ ที่อยู่ตรงหน้านี้เป็นหวยที่ออกในวันศุกร์นะครับเอาไม่ใช่ที่วันเสาร์ <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับ วันเสาร์ที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เป็นข้อมูลหวยวันเสาร์นะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จนถึงล่าสุดนะครับ วันเสาร์ที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปี หกสี่ นะครับ ปี หกสี่ นี่ยัง ยังไม่มีหวยออกวันเสาร์นะครับ สิบหก ตุลาคมนี้เป็นเสาร์แรกของปีนี้นะครับ ที่กองสลากจะประกาศผลตรงกับวันเสาร์นะครับ เป็นครั้งแรกในหนึ่งในปีนี้นะครับ จนจะสิ้นปีแล้วนะครับนะ จนจะสิ้นปีแล้วเดือนสิบแล้วนะ เดือนสิบแล้ว สิบหก ตุลา หนึ่ง พฤศจิกา สิบหก พฤศจิกา หนึ่ง ธันวา สิบหก ธันวา แล้วก็ สามสิบ ธันวาเนาะ หกงวดล่าสุด หกงวดสุดท้ายสิ หกงวดสุดท้าย นะ เพิ่งมีวันเสาร์นี่แหละ งวดแรกของปีนะครับ ก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไง ในคลิปนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไร เอาข้อมูลวันเสาร์มาให้ดูย้อนหลัง สาม ปีนะครับ จริงๆแล้วผมว่าจะเอาสัก สิบสอง งวด แต่บังเอิญปี หกสิบ นะครับ มันมีทั้งหมด ถ้าจำไม่ผิดมันน่าจะมี อยู่ประมาณ ห้า งวดมั้งครับที่ออกในวันเสาร์เนาะ มันก็เลยไม่พอหน้ากระดาษ ก็เอามาแค่ สาม ปี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้า งวดนะครับผม เนาะ ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็จะทยอยลงข้อมูลหวยวันเสาร์ หวยวันที่ สิบหก ตุลา หวยเดือนตุลา นะครับ ก็จะว่ากันไปตามหัวข้อย่อยต่างๆนะครับผม ส่วนในคลิปนี้ ก็เอามาสังเกตกันเล็กๆน้อยๆนะครับ หอมปากหอมคอ นะครับผม เป็นเพียงการจับสังเกตผลสลากกินแบ่งรัฐบาลย้อนหลังนะครับ ไม่รู้นะครับว่าหวยจะออกตัวไหน ดูนี่ครับผม สี่หก หกสี่ สี่หก นี่แค่เก้างวดล่าสุดนะครับ มีหกสี่ สี่หก สามครั้งเลยนะ เอา เรียกว่าเลขมันเป็นเลขกลับกันนะเนาะ แต่ก็ถือว่าเป็นตัวเดียวกันนั่นแหละ เวลาเอาไปลงทุนก็ต้องกลับอยู่ดีอะนะครับ สี่หก หกสี่ สี่หก ล่าสุดคือปีหกสองอะเนาะ หนึ่ง หนึ่ง เอ่อ มิถุนาหกสองนะครับ นะ เลขไม่ไปไหนเลยนะครับ ถ้าจะเอาจริงๆปีหกหนึ่งเนี่ย โอ้โห ดูตัวเลขนี้นะครับนะ หก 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 ปีหกสองด้วย โอ้โหปีปีหกหนึ่งทั้งปีนะ นะครับเลขหกมาหมดเลยเนี่ย เฉพาะหวยวันเสาร์เนาะ มาปีหกสองก็มีสองงวดนะครับที่มีเลขหก เป็นเลขส่งต่อเนาะ ส่วน งวดสุดท้ายของปีหกสองเนี่ยไม่มีเลขหกนะครับ นะ เลขที่น่าจับตามองต่อไปก็คือ นะครับ เลขหกไม่มีแล้วนะ หยุดอยู่ตรงแค่ วันที่หนึ่งมิถุนาหกสองนะครับ พอเป็นวันที่สิบหก พฤศจิกายนหกสองนะครับนี่ สองครับ สองก็มีหกอยู่นะ งวดนี้ เว้นไว้นะครับงวดวันที่สิบหกพฤศจิกาหกสองเว้น แล้วก็มาวันที่หนึ่ง กุมภาหกสามมีศูนย์หกมานะครับ แล้ววันที่หนึ่งสิงหาหกสามไม่มีหกนะครับ เออ เอาง่ายๆเลยแล้วกัน จุดสังเกตนี้เนาะผมจองเลขสองกับเลขหกไว้เลย อันนี้ผมไม่ได้ดูข้อมูลก่อนนะนะครับผมจัดเรียงข้อมูลไว้นะครับจดจดลงไว้นะครับแล้ว ก็ไม่ได้สนใจอะไรหรอกเพิ่งมาจับ จับสังเกตนี่แหละนะครับพร้อมๆกันนี่แหละ สองหกนะครับ วันที่สิบหกเนาะ สิบหกเดือนสิบถ้าผมพูดผิดพูดถูกประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับคอมเมนต์ติชมใต้คลิปได้เนาะ หรือคอมเมนต์เตือนผมใต้คลิปได้นะครับเพราะว่า บ่อยครั้งที่ผมไปดูคลิปตัวเองย้อนหลังนี่มีพูดผิดพูดถูกเยอะมาก <laughs> นะ นะครับ น่าสนใจเลขสองกับเลขหกนะครับ ไปดูตัวอื่นบ้างเนาะ เราได้กี่ข้อมูลแล้วเนี่ย เดี๋ยวขอปรับแผนกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ ให้มุมมันกว้างๆขึ้นนิดนึง นะ แล้วก็เลขออกบ่อยนะ สี่หกหกสี่นะครับ มาแล้วสามครั้งนะในรอบเก้างวดนะครับ สองหัวข้อเลยนะ มาลองจับสังเกตเลขดับดูนะครับ ผมจะเริ่มต้นที่หลักหมื่น โอ้สองเด่นล่าง สามดับหมด สองเด่น เจ็ดดับสอง ดับหนึ่งดับหนึ่งดับแปดดับโอ้โหนะ <laughs> งวดนี้เป็นเลขหกนะ แต่มันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่มันดับเนาะ ถ้าถ้าเอาตามที่ผมพูดเมื่อกี้เนาะเลขหกจะดับในงวดนี้ <laughs> นะ อันนี้ยังไม่จริงจังนะครับ มาเกริ่นนำก่อนเนาะมาดูกันเล็กๆน้อยๆ พอหอมปากหอมคอ หนึ่งบวกสี่เท่ากับห้า ก็จะมีเลขหนึ่งเลขสี่เลขห้า ลบกันก็ได้สามนะ ศูนย์ สองก็ ก็มีศูนย์ ศูนย์ หกก็มีหก อันนี้คือตัวตั้งต้นหลักหน่วยกับหลักหน่วยบนกับสิบล่างนะสี่กับห้างวดถัดไปก็มีสี่ ถ้าบวกกันก็ได้เก้าลบกันก็ได้หนึ่งมีแค่สี่ตัวเดียว แปดกับหกเด่นหกตัวหนึ่ง บวกกันได้สิบสี่อ้าก็มีสี่ลบกันได้สองแล้วไม่มีสองก็เข้าสี่หกอยู่นะ อันนี้ถ้าอยากได้เลขคาดการเพิ่มขึ้นแล้วก็เอาบวกเอาลบกันเนาะ นะครับอย่างหนึ่งงวดนี้นะครับ หน่วยบน แล้วก็สี่ สิบล่างนะครับนะ หนึ่งแหละ ได้เลขหนึ่งนะครับผมจะ บางท่านอาจจะไม่เข้าใจเนาะนะครับ และตัวตั้งต้นสองตัว แล้วก็เอาบวกกันก็จะได้ห้านะครับ ลบกันก็จะได้สามเนี่ยนะครับ มาดูงวดถัดมาก็จะมีสามเด่นทั้งบนทั้งล่างเลยนะ อย่างนี้นะครับ งวดนี้ก็สาม กับสาม บวกกันก็ได้หกลบกันก็ได้ศูนย์ เข้าสองตัวล่างด้วยโอ้โห แจ่มเนาะ เจ็ด กับศูนย์ อันนี้ไม่มีสักตัวนะครับ ไม่มีทั้งเจ็ดและศูนย์เพราะเจ็ดบวกศูนย์เท่ากับ เจ็ด เจ็ดลบศูนย์ก็เท่ากับเจ็ดนะครับ นะ เพิ่งมีงวดนี้งวดเดียวที่ที่ไม่มีเลขเด่นนะ อ้าว หนึ่งกับเก้า หนึ่งกับเก้าก็ บวกกันก็ได้สิบ ลบกันก็ได้แปด ว้าวนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ อะไรอีกล่ะ หากถ้าผมอธิบายไม่สามารถให้ท่านผู้ชมเข้าใจได้ต้องขออภัยตรงนี้ด้วยเนาะคือคลิปนี้มาเกริ่นนำเฉยๆ <laughs> นะ เปลี่ยนจากหลัก หน่วยบนกับสิบล่างเป็น หลักหน่วย ล่างนะครับกับ หลักแสนดีไหมหลักแสนรางวัลที่หนึ่ง สองกับหกนะครับ อันดับแรกก็มีสองกับหกแหละนะครับเป็นตัวตั้งต้น บวกกันได้แปดลบกันได้สี่ มาดูผลงวดถัดมาก็มีสองกับหกเข้าสองตัวล่างเนาะ หกกับเจ็ด นะครับหกกับเจ็ด โหบวกกัน ได้สิบสามลบกัน ได้หนึ่งนะ หกเจ็ดหนึ่งสาม โหเข้าหกเจ็ดด้วย เจ็ดกับศูนย์ ถัดมาไม่มีอะไรเลยหกกับศูนย์ถัดมาก็มีหกนะครับ สี่กับเจ็ด บวกกันได้หนึ่งลบกันได้สาม ก็มีสี่กับหนึ่งติดเด่นนะครับ หกกับห้า บวกกันได้หนึ่งก็ลบกันก็ได้หนึ่งบวกกันได้สิบเอ็ดนั่นแหละนะครับไม่มีเลยดับนะครับ ไม่มีอะไรเลย สองกับศูนย์บวกกันได้สอง ลบกันก็ได้สองก็มีสองกับศูนย์มาจริงๆนะครับนะ หกกับห้า บวกกันได้สิบเอ็ดก็คือเลขหนึ่งแหละเอาเฉพาะเลขหนึ่งเนาะ หลักหน่วยผลบวกลบกันได้หนึ่งนะครับ ก็เลขหนึ่งติดเด่นตัวหนึ่งนะหกห้าหนึ่งเนาะเลขสามตัวอย่างงวดนี้ก็ห้ากับ สองนะครับ ห้ากับสอง บวกกันได้เจ็ด ลบกันได้สองโอเคมีเลขแค่สามตัว นะ มันก็มีเลขติดเด่นบ้างนะครับวิธีการหาตัวเลขไม่ยากหรอก <laughs> คือ มันเป็นการเดาๆมั่วๆนะครับเนาะ เออมัน ไม่มีใครสอนนะครับเนาะไม่มีสถาบันไหนเขาเปิดสอนหรือไม่มี นักวิชาการท่านใดเซ็นรับรองวิธีที่ผมคิดขึ้นมานะครับนะเพราะฉะนั้น ทุกอย่างคือการมั่ว มโนนะครับ หลายๆท่านคนที่เขาไม่ชอบแนวทางแบบนี้เขาก็จะเรียกว่าคนบ้านะครับก็ตามนั้นแล้วกัน แต่ก็ไม่เป็นไร ถ้าวิธีเหล่านี้นะครับมันสามารถทำให้หาตัวเลขมาใช้งานในการเลือกซื้อลอตเตอรี่ได้ก็ บ้าก็บ้านะครับสามารถทำให้ตรงกับผลหวย ไม่ใช่สิสามารถคาดการณ์ตัวเลขที่มันตรงกับผลหวยในงวดที่จะถึงได้ก็ บ้าก็บ้านะครับผม <laughs> เจอกันในคลิปถัดไปครับคลิปนี้เกริ่นนำใช้เวลาไปสิบเอ็ดนาที พอได้พูด มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมหวังว่าข้อมูลที่นำเสนอจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับอาจจะไม่มีการอธิบายอะไรที่มัน ดูให้เข้าใจง่ายๆต้องขออภัยตรงนี้ด้วยนะครับ คลิปนี้ตั้งใจมาแค่เกริ่นนำนะครับผมเจอกันในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับ